หิมะหลงฤดู
หิมะมันแข็งเกินอ่ะ
ใส่ชุดกันฝนด้วยจ้ะน่ะ ใส่ชุดกันฝนแล้วก็เล่นเนาะ มันจะบ่เปียก
ไปตูด
ติ๊ก
โอ๊ย
<laughs>
ไม่เอา
สวัสดีทุกคน มา มาเดินเล่นชมหิมะกันด้วยจ้ะเด้อ ลมแรงแรงพี่น้องจ๋า พาลิงน้อยมาเล่นหิมะ หิมะหลงฤดูจ้ะทุกคน <laughs> ตอนนี้เที่ยงแล้วจ้ะแดดออกเนาะ ยังไม่ละลายเลย นู่นลิงวิ่งอยู่นู่นพี่น้อง ขาวเต็มจ้ะ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะตกมาอีกเนาะ อันหนาหนา อุ้ย อุ๊ย มันตก อันหิมะเนี่ย นี่พี่น้อง ชิมชิม อืม เย็นดี ไม่ได้เอาน้ำแดงมา <laughs> ล้ม ได้ยินเสียงล้มป่ะจ๊ะ บรรยากาศดีดีเดแต่ว่าหนาวเนาะ โอ๊ย เดี๋ยวจะกลับกล้อง พาชมวิวจ้ะ พูดน่ะลิงน้อยพี่น้องเห็นบ่ เห็นลิงน้อยบ่ เพิ่นนอนตีลังกา เล่น นุ่มๆพี่น้องจ้าเดินมันก็ดังกึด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 เนาะ เสียงนกก็ร้อง หิมะลงฤดู อ้าว ใครมานอนอยู่ตรงนั้น ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้ามีส่งเสียงหน่อย <laughs> ทุกคน ใครมานอนทำอะไรอยู่ที่นี่ ฉะนั้นแหละ <laughs> เราจะแกล้งกันนะคะ <laughs> อ้าว ยังมีชีวิตอยู่เหรอ <laughs> นู่นพี่น้อง ทะเล <laughs> บอกว่าพลัง เสียงนก เสียงนกร้อง เน็กนอนเลยก็กิ่ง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 กันเลย <laughs> กิ่งลงมา <laughs> ขึ้นไปอยู่ตรงสูงสูงมันน่ะสูงสูงตรงนั้น ดูลิงจะกิ่งมาจ้ะ สนุกแก สนุกเขาละ เอาเลยนอนกิ่งมาไม่ใช่วิ่ง ให้กิ่งเออแบบนี้แหละ สนุกหาเดินเล่นหิมะพี่น้อง อันนี้ก็ป่าแถวบ้านจ้ะทุกคน พอมาชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะเดินเล่นออกกำลังกายไปพร้อมได้ถ่ายวิวไปด้วย โอ้ยไม่เข่าดอกสเน็กก็เรียกเขาแต่ป่า ดอกไม้กำลังจะเกิด โดนหิมะปกคลุมหมดแล้ว เดินยกขาแล้ว เสียงลมลมหนาวด้วยนี่พี่น้อง
แต่มันร้อนๆนิดนึงนะ
ร้อนแล้วแต่ของวิ่งเล่นเนาะ
ฮะ
ก็เน็กวิ่งเล่น สวยงาม ท้องฟ้าปลอดโปร่งจ้ะ
แม่ไม่เกี่ยวกัน อะไรวะ
เออติดไปเหอะสเน็กเอ๋ย